ดีใจครับดีใจที่เขาสนใจในความเป็นพ่อลูกตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อ เราเราอยากร่วมงานอีกรอบหนึ่งมากๆ เพราะว่าใช้อย่างที่คุณพ่อบอกคือใช้มาตั้งแต่ สามจี สี่จี จนถึง ห้าจี ก็เลยอืมรู้สึกสนุกมาก แล้วอีกมุมหนึ่งก็คือ พ่อลูกจะไม่ค่อยได้สนุกกับอะไรตรงนี้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันเป็นหกมันเป็นโอกาสที่หายากครับ แล้วก็อยากขอบคุณทรูที่จัดสรรอะไรอย่างเงี้ยให้กับพ่อลูกคู่นี้ครับ
เจมทำงานกับน้องเจ้านายรอบนี้
ก็ก็รู้สึกดีดีขอบพระคุณมากขอบคุณและเป็นเกียรติกับเรามากนะครับที่ที่เลือกเราเอ่อเพราะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นที่แบบเอ่อเราเราเป็นครอบครัว True อยู่แล้วอะคือผมใช้ True มาประมาณสิบกว่าปีแล้ว ตั้งแต่ช่วงปริ่มๆจาก สามจี มาเป็น สี่จี มา ห้าจี แล้วก็ที่บ้านก็ยังใช้ True Internet ด้วย แล้วก็มีใช้กล่อง True ด้วย True Vision ด้วย คือทุกอย่างเป็น True หมดเลย แล้วตอนหลังพอ True เริ่มมี Shop Sphere อะไรต่างๆ ก็ไปใช้บริการอะไรเงี้ย คือแล้วก็มีได้บัตร Black Card คือครอบคลุมทุกอย่างมันเป็น True ไปหมดเลย คือเราเทคโนโลยียิ่งหลังๆเนี่ยเอ่อเราเริ่มมา stream เกมเล่นเกมอะไรเงี้ย True เอ่ออินเทอร์เน็ตต้องแรงด้วย ก็มันก็บวกกันไปหมด แล้วออกทัวร์ต่างจังหวัด เราต้องจะต้องการสัญญาณอะไรที่มันไปทุกที่ไม่ต้องมีสัญญาณอะไรที่บางจังหวัดตรงนี้มุมนี้ไม่มี True มีทุกที่ อันนี้เป็นการยืนยันจากตัวเอง แล้วก็ชอบในการบริการ คือมีช่วงหนึ่งผมไปเอ่อเข้าไปใน True Shop นะครับเพื่อที่ไปเคลียร์เรื่องการบริการต่างๆ คือ detail ลงไปถึงพนักงานต่างๆของ True ทุกคนน่ารักอ่ะ friendly คือ True เขาดูแลดีจริงๆ เพราะฉะนั้นเร็วแรงแล้วก็สิทธิพิเศษเหนือใครอันนี้ยอมรับ มันก็เลยแบบเบ็ดเสร็จทีเดียวไปเลยอ่ะ
เออ
อยู่กับ True เนี่ยได้พิเศษอะไรมันเยอะมาก
เพลงก็เชิญชวนมาใช้ True แล้วเนาะเพลงฝากเลี้ยงเวอร์ชันใหม่
ใช่ ใช่
เออ
คือก็ใช้เพลงฝากเลี้ยงไปเลย เพราะว่าเพลงนี้ก็เอ่อเพิ่งอายุครบในปีนี้กี่ปีนะ
สามสิบ สามสิบครับ
ใช่เอ่อปีนี้เพลงฝากเลี้ยงเนี่ยสามสิบขวบ สามสิบปีแล้วที่อยู่มาก็มีการดนเอ่อสำหรับเพลงเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่มีหลายหลายวงที่เขาเรียกว่ามาทำยังไงนะแบบมามาทำใหม่
เปลี่ยนไปหลายๆแนวอะไรเงี้ย
เป็นหลายๆแนวสืบเป็นรุ่นรุ่นต่อรุ่นมา อันนี้ก็ล่าสุดก็คือ True ทางทีมงานก็เลยจับเอาเพลงนี้มา แล้วก็แปลงเนื้อ
ครับ
ฮะผมที่สิ่งที่กังวลที่สุดตอนนี้คือเดี๋ยวจะไปขึ้นเวทีงานจ้างต่อไปเนี่ยในผับขับบาร์งานอีเวนต์กลัวไปร้องเป็นเนื้อนี้แน่
เวอร์ชันทรู
แล้วเดี๋ยวถ้าร้องเป็นเนื้อนี้ก็
อยากเคยใช้ True
ร้องไปเลยแล้วกันจนเลิกฟ้าใครเธอเลี้ยงดูก็อยากให้เธอใช้ True อ่ะลองดูฮะ
เออ อ่าอาจารย์นายฝากชวนชวนมาใช้
ครับ
True ห้าจี กันหน่อย
ครับผมก็อย่างที่เห็นครับ พวกเราใช้กันมาตลอด แล้วก็อยากจะนำเสนอจริงๆ แล้วก็อยากจะชวนทุกคนมามีความสุขกับ True เหมือนกับที่พวกเรามีความสุขอยู่ครับ
ใช่ครับผม
ได้
ค่ะอ่ะพี่เจค่ะถามถึงเรื่องสเก็ตบอร์ด
นิดหน่อย
นะฮะ
ดราม่า
โอ้ยผ่านไปแล้วครับผมไม่มีอะไรครับนิดเดียวจริงๆ เรื่องนี้ผมแบบก็เหมือนตามที่พูดกันแล้วอะสัมภาษณ์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะนิดเดียวเองแค่คนคนเดียวเองเขาไม่เข้าใจก็มีการพูดคุยเรื่องเซิร์ฟสเก็ตเราเปิดที่เล่นให้ที่ The Promenade Surf Skate อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเขาไม่เข้าใจอธิบายแล้วก็จบเพิ่มแต่น้องเขาก็โพสต์เอ่อแบบในมุมของเขาอ่าแล้วก็อ่ามีการแจกแจงให้เห็นคลิปนะว่าเจตนารมณ์ไม่มีอะไรจบไปนานแล้วฮะเป็นเดือนแล้วฮะไม่มีอะไรผมว่าเขาก็น่าจะกลับมาเล่นแล้วมั้งนะฮะทุกอย่างก็ happy ดีก็อยากเชิญชวนใครเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะไปเล่นที่อ่าชั้นบนที่ Promenade Surf Skate ชั้นบนชั้นหกอ่าแต่อยากแนะนำทุกท่านว่าให้ใส่ เอ่อชุดป้องกันดีๆ อย่างผมเองก็เล่นได้ระดับกลางๆ แล้วใส่หมวกสนับมือสนับศอกสนับเข่าเพราะบอกตรงว่าหลักจากหลายสถานที่ที่เล่นเนี่ยดีใจมากทุกคนออกกำลังกายด้วยเซิร์ฟสเก็ตแต่ว่ามีบาดเจ็บเยอะมาก ก็อยากเน้นตรงนี้ให้ทุกคนใส่อุปกรณ์ป้องกันมือทั่วไปมือใหม่สำคัญมาก มือโปรยังใส่เลยครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ใส่ไม่อยากเห็นใครเจ็บนะ แต่มันดีมากเลยนะ ไปเล่นแล้วน้ำน้ำหนักลดเลยเร็วมากเลยเธอ
อย่าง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 เจตนาในวันนั้นของเราอะค่ะคืออะไรพี่เจขา
ครับผม ฮะ
เจตนาของเราวันนั้นคืออะไรคะ
อ๋อจริงๆแล้วไม่คือเอ่อสถานที่ที่เราเปิดมาเป็นเซิร์ฟสเก็ต Promenade เนี่ยเซิร์ฟสเก็ต Promenade เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นสถานที่ของเจ้าของที่ผมเป็นผมทำการไปขอให้ แล้วก็มาเปิดกันแล้วพูดคุยแล้วตกลงกติกาเลยเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าตรงนี้เป็นมุมของ street skate ตรงนี้เป็นของ longboard รอบนอกเป็นของโรลเลอร์เบลดของสเก็ตทุกประเภทที่ห้ามหยุดห้ามย้อนศรข้างในเป็นฝึกเอ่อตั้งกรวยได้เทคนิคได้
มีโซนโซน
เป็นโซนแบ่งทุกอย่างเป็นโซนชัดเจนแล้วเรียบร้อยเท่านั้นเอง แล้วก็ขอให้ใครที่ปฏิบัติ เพราะฉะนั้นถ้ามาเล่นแล้วปฏิบัติตามกฎมันก็จบไม่มีปัญหาอะไรเพราะ
มันคือเรื่องความปลอดภัยใช่ไหม
ใช่ที่สำคัญขอบคุณมากครับที่สำคัญที่สุดเลยที่เราแบ่งโซนเพราะความปลอดภัย หลายที่จะเห็นว่าเล่นกันปะปนไปหมดอันตราย บอกแล้วว่าสเก็ตอันตรายอย่างผมเล่นอยู่กับโจอี้บอยอยู่กับพระแพงระดับโปรทุกคนรู้ว่ามันต้องมีมันต้องมีกฎมันต้องอะไรเราควรปรึกษาพวกนี้ดู เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องมีกฎแล้วก็แบ่งโซนให้ชัดเจน จะได้ ผ่อนหนักให้เป็นเบา เพราะเราไม่อยากเห็นใครเจ็บจริง ๆ แล้วก็ที่สำคัญที่ Promenade Surf Skate เราจะเน้นเรื่องของ Family ส่วนใหญ่คนไปคือเด็กนะ
เพลงครับ
ตัวเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยครอบครัวเพราะฉะนั้นเล่นให้ปลอดภัยดีกว่าแบ่งโซนชัดเจนสเก็ตมันมีหลายประเภท แล้วมันวิธีมีวิธีเล่น มันมีสี่ล้อสองล้ออะไรก็จริงแต่วิธีเล่นมันไม่เหมือนกันประเภทนู้นประเภทนี้ครับ
อย่างท่าทีของน้องวัยรุ่นกลุ่มนั้นในวันนั้นเองอะค่ะ
อืมจะไปจบเรื่องนี้อีกเหรอ
เขา
ผมว่าเราคุยเรื่องอื่นไหม
เขาเขาดูอารมณ์ไม่ดีไหมคะพี่พี่เจ
ก็ตามนั้นแหละครับ คือก็ตามที่เห็นอย่างนั้นแหละครับ แล้วก็เลยแจกแจงก็จบแล้วผม
ค่ะ
จบแล้วนานแล้วเรื่องนี้ผ่านไปนานมากแล้วนะครับ ผมว่าอันนี้ มันมันมันเกิน
คือก็ได้คุยกันแล้วในคอมเมนต์ผมว่าถ้าไปดูก็ก็เคลียร์เคลียร์แล้ว
มันใช่มัน ใช่คุยแล้วคุยกันแล้วจบแล้วครับเรื่องนี้ใช่ไม่มีปัญหาเลย
ได้ครับมาที่พี่
ครับ
มาที่พี่เจ้านาย
ครับผม
ได้
ค่ะกระแสข่าวน้องจูเน่
ครับ
นิดหน่อย
ครับก็ก็ก็ตามเพลงครับแปะแปะหัวใจเลยครับผมตามเพลงเลยแล้วก็
เป็นเรื่องของเพลงเหรอลูก
<laughs> ก็ก็ตามเพลงคือมันเริ่มตั้งแต่แรกคือเรารู้สึกว่าปีเนี้ยฮะสองพันยี่สิบเอ็ดผมผมผมอยากจะเลือกแบบทำอะไรเน้นๆจริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะปล่อยรัวๆเลย ทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าจูเน่น่าจะเป็นคนที่เราทำงานได้ง่ายสุดสะดวกสบายใจที่สุดอะไรเงี้ยครับก็เลยชวนเขาเขาก็อ่ะทำเพลงกันก็เลยเกิดมาเป็นเพลงนี้ขึ้นมา ทีนี้กระแสตอบรับก็ขอบคุณแฟนคลับจริงๆครับใช่ใช่ขอบคุณมากๆคือผมไม่ได้คิดตรงนี้เลยแล้วก็อืม
ดีมาก
ก็เลยเอ่อดีใจแหละเราเราเรา
ๆแต่กระแสเคมีเขาเชียร์กันแรงมากเนาะเราแบบหวั่นไหวกับตรงนี้ไหมคะ
ดีใจ ผมผมก็เห็นครับผมผมก็เห็นเคมีในจอพี่มันก็ดีก็ดีแล้วเราก็เราก็ดูกันอย่างเมื่อวานก็เพิ่งปล่อยลองเดทกับจูเน่ก็ก็นั่งดูกันสองคนก็ขำขำกันใหญ่ครับ
จ้ะ
ใช่สนุกสนานสองคนนั่งดูกันสองคนเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ด้วยกันสองคนไม่ได้อะครับ
สองคน เออ อ่า มันลุ้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเจ้านายเออ
คือผมก็ยังไม่ชินคำว่าจิ้นอะไรทุกวันนี้นะ <laughs> ก็ยังเขินๆอยู่พี่
อืม
ครับ
แม่ปิ่นไฟเขียวมากๆเลย
แม่ปิ่นแม่ปิ่นคือลูกรักใครก็รักด้วยมาตลอดอยู่แล้วครับผมใช่
เออ
อ๋อแล้วเหรอแล้ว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 รักด้วยเหรอแล้วรักเหรอ
แล้วรักยังรักยัง
แหม่แกล้ง
ลูกรักไหมคะ
เดี๋ยว
อะไรนะครับ
ลูกรักหรือยัง
ลูกรักไหมคะ
แม่รักแล้วลูกรักหรือยัง
น้องรักยัง
ผมว่ามันถ้าเกิดจะรักจริงๆก็อยากให้เป็นเรื่องของสองคนนะพี่
เออ คุณพ่อยิ้มแล้วนะ
พ่องงพ่องงอยู่ฮะ
อ่า
เออ
สำหรับจูเน่เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรา
อันนี้ผมผมไม่กล้าพูดแทนเขาจริงๆผมว่า
เออ ไม่หมายถึงความรู้สึกของเรา
ไม่ในในสายตาเราเขาเป็นเขาเป็นคนยังไง
ว่าเออการร่วมงาน
ผมว่าเขาเป็นคนที่ลุยเลยผมใช้คำนี้นำตลอดว่าเขาเป็นคนลุยได้ทุกอย่างเขาเป็นคนกล้ามากๆแล้วก็
จ้ะ เออ
รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ยังไม่รู้ว่าเขามีพรสวรรค์อีกหลายๆอย่างเลยครับใช่ก็เลยอยากจะให้เขามีความมั่นใจตรงนี้ขึ้นมานิดนึง
ค่ะ
อ่าเหมือนตอนนั้นแม่ปิ่นบอกว่าสเปคของเราเป็นคนชอบขาวๆไม่มวยอะไรเงี้ยซึ่งมันตรงกับจู
ใช่ใช่
นี่นี่อะสเปคเลย
เน่เป๊ะเลย เออ
สเปค
ของเราเป็นสเปคไหม
ไม่ไม่คือตอนนี้พอโตขึ้นมานิดนิดนิดนึงผมก็รู้สึกว่าเราไม่ไปบังคับสเปคดีกว่าครับ
อืม
ใช่คือถ้ามองว่าเราชอบเขาแล้วเข้าไปคุยไม่มีอะไร
อันนี้รู้สึกว่าน่าจะพัฒนาง่ายไหมครับแฟนคลับก็ถูกใจคุณแม่ก็ถูกใจ
อันนี้ของจูเน่ใช่ไหมอ่าใช่
เออใช่
อ่าก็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 ลองก็ลองลองดู
พวกมีลุ้นไหมคะมีลุ้นนะ
แล้ว
อะไรนะครับ
พวกพี่จะลุ้นได้ถึงเมื่อไหร่
พี่ก็ลุ้นต่อไปพี่
อ่ะพ่อเจล่ะคะว่าไงบ้างคะแม่ปิ่นไฟเขียวพ่อเจไฟเขียวไหมคะ
และอันนี้เรื่องเรื่องของลูกผมไม่ไม่ยุ่งเลยเรื่องนี้ใช่เรื่องมันไม่ยุ่งผมแต่ผมว่ามองเขาเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี
แล้วแต่
อืม
เพื่อนร่วมงานที่ดีดูเขาแบบว่าทำงานแล้วมันอย่างที่ทุกคนเห็นแบบบอกกันมาที่ไปอ่านดูเขาบอกทุกคนก็บอกเคมีเข้ากันได้นี่ผมก็เห็นด้วย
ค่ะ
คือตั้งแต่มันมาตั้งแต่เรื่อง Bad G Bad Genius The Series ที่เล่นซีรีส์ด้วยกันแล้วฉลาดเกมโกงด้วยกันผมก็มองว่าโอ้โหคู่นี้เอ่อทาง จี ดี เอช ทางพี่เก้งทางผู้กำกับพัดเนี่ยเขาก็ทำออกมาได้แบบเคมีเข้ากันมากหลังจากนั้นเราก็เลยบอกว่าเอ๊ะมาผ่านมาสักแล้วก็เลยบอกเจ้านายบอกว่าเฮ้ยท่านท่านเอ่อ ซี อี โอ ของ เจ บี ดี เนี่ยทำไมท่านไม่ทำทำไมท่านไม่ทำ
ใช่คือไอเดียมาจากพี่เจครับ
ทำทำไมท่านไม่ทำเพลงออกมาคู่กันอะไรเงี้ยแล้วพอออกมาเราก็ได้มีการคุยปรึกษาหารือกันแล้วบอกว่าควรจะเป็นเพลงแนวนี้
อืม
ทำดนตรีมาทดลองเราก็เลยขออนุญาตเจ้านายเพราะว่าตอนนี้เขาดูแลเพลงหมดแล้วเราก็บอกขออนุญาตเจ้านายเป็นเพลงดนตรีแบบนี้ได้ไหมเนื้อหาเป็นอะไรแล้วไปคิดมาก็ที่เหลือก็ไปทำก็ก็เป็นไปตามโจทย์ ออกมาแล้วผมก็เคมีมันดีคนก็เลยเกิดความอินเข้าไปกับกับมิวสิกวิดีโอก็ดีด้วยเพลงก็ดีด้วยอะไรต่างๆแล้วเขาสองคนก็ร้องดีจูเน่ก็ว้าวผมก็ว้าวเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกเขาเป็น บี เอ็น เค เราไม่เคยได้ยินเสียงเขาเดี่ยวๆ
เดียวเดียว
ใช่แม้กระทั่งเจ้านายก็ไม่ได้ยินมาก่อนเหมือนกันขนาดตอนส่งเพลงให้ไปบีฟร้องก็ไม่เคยได้ยินเสียงเขาเหมือนกัน แต่เขามาได้ยินตอนที่อยู่ในห้องอัดเลย ซึ่งออกมาผมว่าทำได้ดีแล้วเจ้านายก็ไป edit เสียงไปทำอะไรต่างๆ ตาม process ของเขาออกมาได้ดี ก็เลยผลงานมันออกมาดูธรรมชาติ
อืม
ใช่มาถึงตรงนี้ปุ๊บพอมันเป็นกระแสผมว่าตรงนี้ไอ้เรื่องถามว่าเขาจะสนิทอะไรกันนี่ผมผมไม่ได้ยุ่งกันนี่ผมก็ ปล่อยเป็นไปตามนั้น แต่ว่าเอ่อภาพตอบรับออกมามันดูแล้วก็ดีอ่ะสำหรับผมเองผมสมมติผมถอยออกมามองไปแบบคนแฟนๆทั่วไปดูผมก็เวลาดูออกรายการดูเขาร้องหรือไปอะไรเงี้ยไอเราก็อยู่ไม่กล้าให้ใครเห็นนะเราก็อันนี้ไม่เคยพูดเลยนะไอเราก็ดูแล้วเราก็ยิ้มนะ
ไม่ไม่เคย
อ่า
<laughs> คือยิ้มเออเออเออ
คือพ่อก็แอบคิดเหรอคะ
นึก พ่อพ่อแอบนึกย้อนสมัยตัวเองอะไรเงี้ยหลายหลายคนดูอย่างเพลงแปะหัวใจอย่างเงี้ยก็จะนึกดูอุ้ยนะมันฟังแล้วมันรู้สึกอุ้ยแบบ รู้สึกรู้สึกเออ
พี่เจพี่เจค่ะนอกเหนือจากเวลาน้องๆทำงานกันอย่างเงี้ยเคยมีแบบว่าเอ้ยไปกินข้าวแบบนอกรอบอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเวลาทำงานแล้วเลยมาเจอกันอย่างเงี้ยก็มีก็มีโอกาสใช่ใช่ใช่ก็ก็มีอยู่แล้วมันต้องเจออยู่แล้วเพราะเราก็เป็นเจ้าของค่ายด้วยก็เจอกับน้องก็มาคุยบางทีเราก็
ใช่
brief อะไรเงี้ยก็มีโอกาสไปนั่งคุยกินข้าวกับจูเน่ก็เห็นเหมือน เอ่อผมมองเขาเหมือนลูกหลานที่น่ารักคนหนึ่งเขาก็
อืม
cool อ่ะเขาเป็นคน cool อ่ะนะเขาแล้วใช่ไหม
ครับครับ
ครับครับ
แหม่
<laughs> เขาเขาเป็นคน cool ใช่เขาเป็นคน cool น่ารักมารยาทดี
เออ
ใช่ครับเป็นคนที่วางตัวน่ารักมากอะไรเงี้ยก็เลยดู คุณแม่ก็คงที่คุณแม่สัมภาษณ์ไปก็คงคงเชิงนี้เหมือนกันแต่ถ้าจะมาเรื่องว่าแม่เปิดไฟเขียวพ่อโอเพนไม่เกี่ยวเพราะว่าเขาโตแล้ว
เออ
ลูกเขาโตแล้วใช่ก็เป็นเรื่องของเขา
ก็คือถ้าสมมติว่าน้องเจ้านายแบบว่าตัดสินใจจะลองคบหาอะไรอย่างนี้ก็พี่ก็ไม่ติด
ครับผม อันนี้น้องใช้คำว่าสมมุติ
สมมติค่ะสมมติ
อ่า ถ้าสมมุติถ้าสมมุติก็ก็เรื่องอย่างที่ผมบอกก็แล้วแต่แล้วแต่เขาสองคนแต่ผมมองตรงนี้ผมก็มองดูว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากๆเลยนะณลักษณะที่มองตอนนี้ส่วนจะเป็นยังไงผมก็ไม่เคยคุยกับลูก ไม่เคยคุยกับเจ้านายเรื่องนี้เหมือนกันผมว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแล้วก็ต้องให้เกียรติจูเน่ด้วยก็ต้องให้จูเน่เป็นคนพูดหรือเป็นคนเอ่อออกมาสัมภาษณ์อะไรอย่างมากกว่าแต่เขาคงจะไม่มีมานั่งเปิด
เจ้านายเรา
press conference มานั่งแถลงข่าวว่าเขาคบกันผมก็มองว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมแต่ณวันนี้ที่มองเป็นเพื่อนร่วมงานที่น่ารักมากสนิทมากดูไปก็ยิ้มไปครับ
เจ้านายจากเริ่มจากการเป็นเพื่อนร่วมงานพอมีกระแสเชียร์นู่นนี่นั่นมาเจอกันทุกวันนี้มันยังมีเขินอยู่บ้างไหม
คือมันก็เป็นมุมขำมากกว่าครับมุมขำมากกว่าเพราะหน้าจออย่างบางอย่างมันก็ทำบางอย่างมันก็จะกระจี้
เออเออ
<laughs> ใช่ใช่ก็ก็ก็จะเป็นมุมที่ว่ามันนั่งขำกันมาก
เขา
คุยกัน
เขาเป็นผู้หญิงที่สนิทที่สุดตอนนี้ไหมครับ
เขาเป็นผู้หญิงที่สนิทตอนนี้ผมมีผู้หญิงคนหนึ่งที่สนิทกว่าเขาคือคือแม่ผมเองโอ
อ๋อ
โอ้
้ย
อันนี้อันนี้เราลง
รองจากแม่
แม่เราจากแม่
รองจากแม่
แม่เป็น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 จูเน่ครับใช่
อ่า
เลยเลย
พวกพี่อยากได้ยินสิ่งนี้กันใช่ไหม
กันพวกพี่ลุ้นได้แล้วแหละ
อยากได้ยินเสียงนี้กันใช่ไหม